สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับอเล็กบอลสูตร วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือน หก นะครับ คราวนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเก้านาทีนะครับ วันนี้ผมก็มีแนวทาง บอลสูงนะครับ บอลสูงที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือคู่ เซาเมเบิลนะครับ เจอกับกรีนคาวาเลียนะครับ เป็นลีกออสเตะเวลาบ้านเราก็ สี่โมงครึ่งนะครับทำไมผมถึง ให้คู่นี้เป็นบอลสกอร์สูงนะครับ ดูก่อนเลยนะครับ ราคาแฮนดิแคป ราคาแฮนดิแคปที่เปิด ศูนย์จุดเจ็ดห้า ราคาไหลเนี่ย เหลือแค่เสมอเองนะครับ แล้วปรับพูเสมอนะครับ จาก สามจุดแปดห้า เพิ่มเป็น สามจุดเก้าศูนย์ คู่นี้ยังไงยังไงก็ไม่จบ ศูนย์ศูนย์ แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญนะครับ สกอร์สูงที่เปิด สองจุดเจ็ดห้า ราคาล่าสุดไหลขึ้นเป็น สาม ลูกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พูเสมอแล้วก็สกอร์สูงที่ปรับขึ้น และที่สำคัญนะครับพูทีมเยือนที่ปรับลง นั่นก็แปลว่าไม่ว่าทีมเจ้าบ้านหรือว่าทีมเยือนก็มีสิทธิ์ยิงได้ทั้งคู่ ผมจึงฟันธงได้เลยนะครับ คู่นี้นะครับ ยิงกันเกิน สาม เม็ดแน่นอนนะครับ กับ บอลสูงคู่นี้นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นทีเด็ดบอลต่อนะครับ ก็ เตะเวลาบ้านเราก็ห้าโมงครึ่ง จะเป็นคู่ไหน เชิญรับชมกันเลยนะครับ คู่ที่ผมจะนำเสนอคู่ต่อไป เตะเวลาบ้านเราห้าโมงครึ่งนะครับ เป็นลีกจีนนะครับ เป็นทีมระหว่าง ช่างชุนยาไทยนะครับ เจอกับกวางโจว ซิตี้นะครับ คู่นี้นะครับเป็นทีมเยือนที่ เปิดที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยไหลขึ้น เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ จำไว้นะครับ บอลต่อที่ขยับหรือว่าขยับ ขึ้นเป็นสองสเต็ปนะครับ แปลว่าคู่นั้นนะครับ บอลต่อจะมานะครับ ก็นานๆจะเจอที เพราะฉะนั้นครับคู่นี้นะครับผมฟันธงให้ทีมเยือน จะเอาชนะทีมเจ้าบ้านอย่างน้อย สองเม็ดขึ้นไป และที่สำคัญนะครับ สกอร์สูงที่ปรับจาก สองจุดห้า เพิ่มขึ้นเป็น สองจุดเจ็ดห้า ก็แปลว่าคู่นี้ ยังไงยังไงก็บุกใส่กันแน่นอน แล้วก็จะเป็นทีมเยือน บุกใส่ฝั่งเดียวนะครับ สกอร์ที่คาดว่าทีมเยือนจะชนะก็อยู่ที่ สามศูนย์ นะครับ สามศูนย์ อย่างต่ำนะครับ กับทีเด็ดบอลต่อที่ไหลข้าม สองสเต็ปแบบนี้นะครับ ก็ ฟันธงให้เลยนะครับ สองคู่นะครับ คู่แรกเสาเมนเวิร์นะครับ ผมให้สูงที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือว่า สาม ลูก อีกคู่หนึ่งนะครับ ผมให้ทีมต่อ ยาไถนะครับ ก็ตอบไปเลยนะครับ ลูกครึ่ง หรือว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ตอบไปเลยนะครับ มั่นใจทีมเยือนยิงใส่เจ้าบ้านอย่างน้อย สอง เมตรนะครับ ก็จัดเป็นสเต็ปสองได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ